กราบสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาชม พามารีวิวนะ ที่ เรียกร้องกันมาในคอมเมนต์นะครับ พาดู ฝา ผมไม่รู้ฝาไหนนะครับ ฝานี้หรือเปล่า ฝานี้ก็ เป็นแบบ ท่อใหญ่ ท่อใหญ่ประมาณ 6 นิ้วนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ 6 นิ้วนะ ประมาณ 10 นิ้วนะครับ ดูแล้วประมาณ 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มี น็อต มันไม่ใช่น็อตหรอกครับ เชิงไม่ใช่น็อต มันเป็นที่ขันปิดเฉยๆนะ ต้องใช้ประแจคอม้านะครับเพื่อนๆ ขันปิดตัวนี้ ผมจะรีวิวแบบละเอียดเลยนะวันนี้ฮะเพื่อนๆ เนี่ย เวลาเราดันปิดเราก็ดันให้มันสนิทเลยนะเพื่อนๆ ผมจะดันให้ดูนะครับ นี่มันยังไม่สนิทนะ เนี่ยเพื่อนๆสนิทแล้ว เห็นเสียง ได้ยินเสียงไหมครับ เนี่ยมันสนิทแล้วฮะ เดี๋ยว พาชมข้างล่างก่อนครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างบน นี่ก็ ถังน้ำ ปกติแล้วครับ ไว้ดูดตอนล้างสายครับ นี่ก็ชนมันนิดหน่อยครับ บุบเข้ามา นี่ก็ คุปูนนะครับ ถังปูน ที่ผสมปูนนะครับ แล้วก็ ทัพพีผสมปูน ธรรมดาแล้วครับ มีติดรถ ไว้ก็ดีครับ นี่ก็ค้อนตี ค้อนตีที่ พวกผมใช้ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ นี่ของ อีกคนหนึ่งครับ เนี่ย นะครับ ของเจ้าของรถแกนะครับ หัวเป็นอย่างเงี้ยครับ ถ้าอุปกรณ์ ถ้าเป็นฝานะครับ ฝานะต้องใช้ตัวนี้ครับเพื่อนๆ เนี่ย เวลาเราจะเปิดฝาใหญ่นะครับเพื่อนๆ เนี่ยสมมตินี่เป็นฝาใหญ่นะครับเพื่อนๆ สมมตินะ แล้วก็ ควายอย่างนี้นะเพื่อนๆ เสียวไปอย่างนี้เราก็ยกเลยนะเพื่อนๆ เนี่ยยกอย่างเงี้ย กับค้อนตีครับ อุปกรณ์นะครับ ที่มีติดรถไว้ก็ดี มีติดต้องติดรถไว้ตลอดนะครับเพื่อนๆ เอาลงไม่ได้ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นฝาเปิด สำหรับเป็นฝาพลาสติกครับเพื่อนๆ เปิดฝาพลาสติกเนี่ยครับ นี่เป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ใช่เปิดฝาพลาสติกนะครับ อันนี้เปิดฝา ทองเหลือง เปิดฝาทองเหลืองนะครับเพื่อนๆ แต่ฝาทองเหลืองนี้ผมไม่แนะนำให้ใส่นะ มันแน่น ตัวนี้เป็นที่เจาะรูนะครับ เผื่อส้วมไหนไม่มีรูนะครับ ฝาส้วมไม่มีรู ไปเจาะได้นะครับ ก็มีถุงมือ กระปุกจระบีครับ ติดไว้ แล้วก็ อะไรอีกประแจคอม้าครับเพื่อนๆ เอาไปขัน ที่เมื่อกี้นะครับ เนี่ยครับเราจะขันมันตรงเนี้ย นี่ บีบเข้าไปแล้วก็ขันขันขันนะครับเผื่อมันไม่แน่นแล้วก็ไปเปิดฝานะครับ ไปเปิดฝานี่ครับเพื่อนๆฝาถังน้ำมัน ดำนะครับ ถังน้ำมันเกียร์ถังน้ำมันดูดนะครับ ใช้ได้ครับ มาดู บางคนครับบางคนเหยียบได้ สบายครับน้ำหนัก120 โลขึ้นได้สบายครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้ก็ชนมานิดหน่อยครับ ไม่มีปัญหาเลยมาก เหยียบได้สบายครับ เดี๋ยวผมเหยียบให้ดูครับผมน้ำหนัก100 กิโลนะครับเพื่อนๆ โอ้ น้ำหนัก100 กิโลนะครับเหยียบได้สบายครับ เนี่ย ชิวๆเลยครับ100 กิโล นี่ก็ราวข้างครับไว้เหยียบขึ้น สำหรับ คนตัวเล็กนะครับ เหยียบขึ้นไป แล้วก็เกาะเจ้าตัวนี้นะครับ เกาะราวเหล็กนี้แล้วก็ขึ้นไปทางข้างบนนะครับ บั้นท้ายก็เท่านี้แหละครับ บั้นท้าย ประมาณนี้ เป็นที่เหยียบเนี่ย ที่เหยียบเลยครับนี่ ประจำผมเลย นี่ครับเวลาเหยียบเปิดฝาก็เหยียบตรงนี้แหละครับ เดี๋ยว พาคุณผู้ชมข้างบนอันนี้ เขาเรียกภาษา ตาม รถส้วมเขาเรียกว่า หลอดแก้วนะครับ บางคันนี้ก็จะยาวมาถึงนี่นะครับ นี่ครับยาวมาถึงข้างล่างเลยนะยาวขึ้นไป ตามเป็นแนวเป็นแนวขึ้นไปเลยครับมันดูว่าเต็ม มันถึงระดับไหนนะครับ ตัวหลอดนี้นะ ล้างไว้ก็ดีครับสะอาด ดูง่ายครับ พามาชมข้างบนครับ ข้างบน จอดรถไว้ก็ต้องเปิดฝาไว้ครับ ให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ ฝาขนาด กะไม่ถูกเหมือนกันครับประมาณ2ฝ่ามือครับนี่ครับ2ฝ่ามือวางทาบครับ คน ตัวใหญ่ก็ลงยากนิดนึงครับแต่ก็ลงได้นะ ที่คันฝาก็ น็อตปกติแล้วครับ นี่ครับ เป็นน็อตแป้งปกติแล้วครับ มีเกลียวมีแหวนธรรมดาครับ ตัวสายเนี่ยผมจะ รีวิวให้ดูว่า ถ้ามีแต่ตัวนี้มามันจะใส่สายตัวนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเราใส่ สายเข้าไปอย่างเงี้ย เวลาดูดมันแน่นครับ อากาศไม่โผล่ อากาศไม่ออกนะครับ แต่ออกเป็นบางที่แหละครับเงื่อนสายมันสายนะครับ ถ้าสายมันสายอากาศออกครับ ถ้าใส่ก็ปอกนี้นิดนึงครับ เรานิดนึง แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบแทนเข้าไปเลย ยามถอดนี่ผมไม่รู้นะถอดยังไงนะ แต่สายนี่แน่นนะครับ เชือกนี่ไว้รัดตอน เชือกนี้ไว้รัดตอน ดึงสายสุดๆนะครับ ลงสาย สุดและดึงสุดนะครับ ไว้รัด ใช้รัดกันสายหลุดนะครับ เวลาดูด ตัวถัดไปเลยครับ ขึ้นมาสายยาว ถามทุกคนถามมาว่าสายยาวกี่เมตรนะครับ บอกเลยครับ30 เมตร สบายครับ นี่ครับ มีสายต่ออีกเส้นหนึ่งนะครับ สายอีกเส้นหนึ่งก็จะประมาณ8 เมตรต่อได้ครับ นี่ครับ ใช้ข้อต่อ2 นิ้วนะครับ ข้อต่อท่อ PVC นะครับ นะ2 นิ้วใช้ยางรัดครับ นี่ต่อไปแล้วนะครับ โอ้เสียงรถดังจังเลย ต่อไปแล้วครับ อันนี้ก็เป็นวาล์วเปิดปิด ปั๊มนี่แหละครับ ปั๊มวาล์วเปิดปิด ถ้าดูดเสร็จเวลาเปิดนี่ลมออกเลยนะครับ ลมออกอากาศออกนะครับ มันเป็นระบบถังสุญญากาศนะครับรถดูดซ่วม ทุกคันเป็นระบบสุญญากาศหมดแล้วครับ นี่เป็นถังใส่ปูนใส่ทรายนะครับ ปูนทรายเหยียบได้ครับ นะครับเหยียบไปดูเลยครับ นี่ครับสบายครับ เหยียบได้สบายครับ มี ปูนมีทรายครับ ปกตินะครับใส่กับรถ ไว้ข้างบนเนี่ยครับ ตัวนี้ถามว่าหูอะไรเหรอ หูยกถังครับ ยามเราจะยกถังขึ้นนะครับเพื่อน ยกถังออกจากคัสซีรถ ถามว่ายกได้ไหมยกได้ครับ แข็งแรงครับ ประมาณ3 หุ่นครับ เหล็ก 3-4 หุ่นครับเพื่อนๆนี่ก็เป็นขอบ เราจะเก็บเชื่อมเนี่ยครับ ขึ้นมานี่นะครับน้ำมันที่ใช้ดูด เติมต้องเติมตลอดนะครับแห้งไม่ได้ เป็นน้ำมันเกียร์นะครับ เวเนีย CD99 นะครับ เหนียวเหนอะนะครับฝาข้างหน้าก็เหมือนข้างหลังแล้วครับ เปิดออกมา นี่ครับมีเสาค้ำเนี่ยนี่ครับเสาค้ำเห็นไหมเนี่ยนี่ที่ผมชี้อยู่นะ นี่ครับเสาค้ำนี่ ข้างล่างก็มีหินมีปกติครับ นี้เป็นไม้แทงดูส้วมนะครับ ว่าส้วมมีกี่ท่อนนะครับ มันจะเป็นมีเป็นข้อเป็นข้อเลยครับ นี่ครับ เป็นข้อเป็นข้อบอก ขนาดข้อได้เลยครับ งานละเอียดนะครับ ไม้แทง ต้องเป๊ะนะครับ ก็อันนี้ก็ราวนี่เหยียบได้นะครับ ราวนี้ก็เหยียบได้ปกติครับ เหยียบได้สบายครับ นี่ก็จะเป็นไว้ดึงครับดึงราวข้างล่าง ข้างบนดึงข้างล่างนะครับสานไว้ ก็ข้างบนไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ไม้คน ไว้ส้วมเจอส้วมเก่านะครับไม้ตัวนี้ นี่ครับไม้ที่ผมจับอยู่เนี่ย ไม่ใช่ไม้แทงนะครับไม้ส้วมไม้แทง กับไม้คนอันคนละอย่างกันนะครับ ใครอยากดูปั๊ม นี่ครับปั๊ม เป็นระบบ เกียร์ฝากครับ เข้ามานี่ แล้วก็ เข้าไปนู่นนะครับ เวลาเราดึงนะ เพื่อน เนี่ยเราลงไปท่านี้ใช่ไหมครับ นี่ครับมันจะโค้งไปอย่างนั้นนะครับ นี่ครับ คนดึงก็ดึงไปเลยครับเวลาเก็บนี่ คนขึ้นนี่ต้องดึงท่านี้ครับ มันจะขัดกันอยู่อย่างเงี้ยครับ ขึ้นมาเนี่ยครับ ขัดกันขึ้นมาแล้วก็เอาตัวนั้นเข้าไปตรงล็อกมันพอดีนะครับ เข้าไปตรงล็อกแล้วก็เก็บเลยครับ แค่นี้นะครับลงก่อนครับ <laughs> ขึ้นยากลงยากครับ แต่ก็ถ้าลงเร็วๆก็ได้ครับ โดดเลยมีอะไร รีวิว นี่นะครับขั้นขึ้นปั๊ม เราดันไปข้างหลังนี่แปลว่าขึ้น นะครับ เราดันมาข้างหน้านี่แปลว่าลงปั๊ม ลงเกียร์ฝากก็จะลงไปด้วยนะครับ นี่เป็นคันเร่งล็อกคันเร่งนะครับตัวล็อกคันเร่ง นี่ก็ไฟบนหลังคาปกติครับ เป็นอีซู NKR 130 แรงครับ ล้อหน้าล้อหลังก็ปกติครับ ช่วงล่าง คัสซีไม่ใหญ่ครับตามที่รีวิวไปรอบก่อนที่ใส่ถังครับ รีวิวถัง ตามนี้นะครับ สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ บ๊ายบาย